ซูซานโรบินสันออกมาเดี๋ยวนี้
Again please ซูซาน
นั่นแน่อายุคานามูกรับเฮ้ยง้อปิดประตูเอง
ไอ้
ประตูเซเว่นหรือไงวะ ประตูออโต้เฮ้ยมันดันประตูรัวๆเลยวะ
กูเลื่อน ใครกดประตูวะเนี่ย
กูไม่ได้กด
ไม่ได้กดมันดัน
เมื่อกี้มันเด้งเองจริงเราอยู่นี่สี่คนเลย ซูซานซูซาน
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย5 ขีดว่ะเพื่อนของจริง
อ่ะพร้อมลุย
Ready go
เย้
Lady and Gentlemen
เจ็ดทันแมน
เมื่อกี้เคลียร์หมดป่ะว่าถ่ายกันถูกป่ะ
ถูกสิระดับนี้แล้ว
ซูซานโรบินสัน
อ้าวซูซาน
Ghost Event กางเขน
อีนี่อีกแล้ว
ตั้งควัน ตอบทุกคนสวย
อีนี่อีกแล้วเพื่อนมึงเลยเบซูซานเนี่ย
อีซูซาน
อะไรซูซานโรบินสันน่ะเหรอ
ผู้ซีไอชิว
เมื่อกี้ก็โรบินสัน
ตระกูลโรบินสันนี่ตายกันเยอะเนาะ
เออ
แม่งเอ้ยแล้วกูจะช้อปปิ้งที่ไหนวะเนี่ยโรบินสันตายหมด
พวกเราเนี่ยตายกันเยอะไม่ใช่มันตายกันเยอะพวกเราอะตายเยอะ
เราตายแล้วเกิดใหม่ได้พวกเรามันอมตะ
เออพวกเราแบบมี continue
เออรออมตะ
อย่างน้อยมาร์กาเร็ตโรบินสันก็ยังดีอะเนาะ
มาร์กาเร็ตทำเหี้ยอะไรเหรอช่างมัน
ใช่ อยากเจอมาร์กาเร็ต
ลงรถเคลียร์
เขาจะกลับมาไหม
อย่าคิดถึงเขามากเลยคนนี้ไม่เจอเขานานแล้วนะ
เออ
มันไม่ได้ชื่อซ้ำหรอก
เดี๋ยวเจอวิลเลียมเนี่ย
ฝันไปเถอะ วิลเลียมเนี่ยจี๊ดสุดแล้ว
เออ
ใครเป็นคนตั้งชื่อวะ
จะมีโรบินสันไหมวะ
อยากรู้จริงใครเป็นคนตั้งชื่อ
มัน generate auto ว่าห้องใต้ดิน
ข้างล่างไม่มีนะข้างบนแล้วมั้ง
เฮ้ย โน้ตห้องนี้9
ไหนห้องไหน
เอากระดูกห้องนี้5
โอเคงั้นก็ห้องนั้นแหละ
นั่นแหละห้องโน้ตแหละถูกแล้วเมื่อกี้ผมหัน EMF ไป
งั้นก็ห้องนั้นแหละตามนั้น
5 ขีดโอ้โห
อาขีดด้วย
ดุจัด
ดุจัดประหลัดบอก
ไอ้เช็คเก็บไม่ได้คุณโน้ต อ๋อ
เก็บกระดูกไม่ได้เรียกโน้ตโน้ตช่วยอะไรได้วะ
เออเอาไม้แงะเงี้ยเหรอ
เอาเปิดไฟ
มันห้องไหนแน่วะคุณโน้ตห้องนี้เหรอ
ห้องนี้แหละ5 ขีดเนี่ย
มันมีผีสองตัวป่ะวะ double ผีอ่ะ
ผี2 ตัวอยู่บ้านเดียวกันไม่ได้
ผีสองตัว double ผี
เดี๋ยวเจอ double door
อันแน่มีเสียงมีเสียง
พอเตียงนี้ที่ไอเบตายนี่หว่า
ใช่เลยเตียงผ้าเหลือง
ไปเตรียมของเตรียมของ
วาง
ไป
ไปเอากั้งมาตั้ง
เอากล้องมากั้ง
ตั้งกล้องมาตั้ง
ไปเลย
ก็ถูกแล้วไว้
ถูกแล้วไป เอ้ยมีเล่นประตูด้วย
นั่นน่ะเปิดประตูไล่หลัง
คิดถึงนะเนี่ย
ชอบบีบประตูเล่น
มาถึง EF 5 ขีดก่อนเลยครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ผี10เลยนะน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงกันน่ะ
กราฟผ่านไปแล้ว
ติดไม้เขียนนั่นดิ
ติด
ไม่ติดไม่ติดไม่ได้
กางเขน ไม่
ไม่
อะไรเลย
ติดกางเขน quest ต้องผ่าน
กูโยนไม้เขนไว้กลางห้องอันนึง
อาจารย์เบ
เดี๋ยวกูไปแท่งควันก่อน
เชิญครับ
นี่เอามาคู่หนึ่งเลย
เดี๋ยวกูไปอนาตปัจชเยก่อน
อย่าลืม spirit box ด้วยชิวหยิบให้เบย์ด้วยนอนเอา UV มาละ
หยิบติดมาหน่อย
รอบที่แล้วนายชิวอะไรก็ไม่รู้เบบอกให้หยิบก็ไม่หยิบมา
เออ ทำอะไรก็ไม่ทำ
มึงเหวออะไรวะฮะแค่กูไม่อยู่คนเดียวขาดพระเอกไปมึงทำงานกันไม่ได้เลยเหรอ
กูเป็นแค่ตัวสำรองกูมันเป็นตัวประกอบด้วยซ้ำ
ชิวเป็นนางเอกเลยใช่ไหม
อนาตปัจชเยออกมาไอ
เฮ้เฮ้เฮ
ออกมาฆ่าไอชิว้ อนาตปัจชเยออกมาฆ่าไอชิวอปัจชยาออกมาฆ่าไอตองด้วยเลยแต่อย่าฆ่ากูนะเว้นกูไว้คนหนึ่ง โอเค ไล่ผี
Are you here?
อยู่เฮียจุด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 อยู่เฮียจุดจุดจุด
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  อยู่นะโอ้
ซูซานโรบินสันอยู่เฮียอยู่เฮีย
fingerprint ที่หน้าประตูห้องน้ำ
fingerprint สวยเย้
เฮ้ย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 
เฮ้ยไอตองโดนไอตองโดน ไอตองโดนปิดประตูแห่แต่
หน้า
แห่
ทำไมกูได้ยิน
ประตูห้องน้
อะไรแม่แค่ทั้งห้องเนี่ย
ด้วยวะ
ำหน้าประตูห้องน้ำหน้าประตูห้องน้ำถ่ายรูปยัง
เฮ้ยอยู่ในห้องน้ำเปล่าวะ
กูได้ยินด้วยวะ ถ่ายยังชิวเอ้ย
ถ่ายยังเลยพี่ ฮัลโหล
ถ่ายแล้วใช่ไหม เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไฟดับไฟดับ
5 ขีด5 ขีด
เฮ้ยแม่งเฮียนจังวะ
ถอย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 
ซูซานโรบินสัน
ดุจริง ทำไมเฮี้ยน
ไม่ตอบเว้ย
ฮัลโหล
เฮ้ยเอาอีกแล้วเบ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 
อีกแล้วอีกแล้ว
Freezing
ฮัลโหล
freezing มา freezing
freezing
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว ฮัลโหล
freezing freezing เขียน EMF
Freezing EMF Fingerprint ครบ3อย่าง
EMF
ตัวอะไรวะเบ
ตัวอะไรวะ เดี๋ยวดูให้ Banshee กลัวกางเขนสุดๆไม่ต้องกลัวเลยมาเข้ามาเข้ามา ซูซานโรบินสัน come on fuck face face เฮ้ยแล้วกูจะคุย spirit box ไหมวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
มันคือ Banshee
ปิดไฟก่อนนะ
ปิดทำไม
เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปมือไม่เห็นมึงเปิดไฟกันสว่างเลย
มึงก็ UV ส่องก่อนดิ
อ่ะแป๊บนึง
ส่องอีกที UV อ่ะ
อ่ะส่อง UV
ใครเปิดไฟอ่ะตองปิดไฟบนไหลดิ
กูปิดแล้ว
ผมปิดแล้ว
อ่ะโนตปิดแล้วเนี่ยอ่ะ
เอาปิดถ่าย
เออ
กว่าจะถ่ายได้นะมึง
มันไม่ต้องถ่ายชัดก็ได้จริงๆแล้วอ่ะ
ไม่
แค่
มันไม่เห็นเลยคุณโน้ตเมื่อกี้
ถ่ายโดนก็พอ แต่เกมมันเห็นไง
เออ
ซูซานโรบินสัน come on I'm lonely
ยืนมุมไหนเอามุมไหน ดุ
ซูซานโรบินสั
จริงดุจริงอันนี้มัน
น
ตกลงมันอยู่ในห้องน้ำหรือมันอยู่ในห้องนี้วะเมื่อกี้มันปิดประตูแล้วแฮะ
ดูอย่างงี้กูชอบนักละ
เออ
ซูซานโรบินสันออกมาเดี๋ยวนี้
again please Susan
นั่นแน่เล่นไฟถ้าไม่ออก
again again
กูจะเอาของมึงทิ้งส้วม เอาแก้วน้ำทิ้งส้วมไปเลย
กูทิ้งรองเท้าคู่หนึ่งแล้วกัน
เอาของทิ้งส้วมให้หมด
เฮ้ยเดี๋ยวกูมานะกล้องกูเหลือรูปเดียวเอง
again and again
ไปเปลี่ยนกล้องไป iPhone 12 ใช่ไหมโยนทิ้ง
เออ
เอาทิ้งส้วมให้หมดเลยของรักของหวงมึงเนี่ย
เฮ้ซูซาน
ซูซานโรบินสัน come out now come on
แฮ่ดิแฮ่ดิ
hey again again
แฮ่ again
ขโมยรองเท้าแม่ง
เอาทิ้งไปทิ้งไปไม้กางเขนเลยเนี่ยทิ้งส้วมไป
หมอนเหมือนได้ไหมเดี๋ยวกูเอาลงส้วมเลยผ้าปูที่นอน
เอาไม้กางเขนทิ้งส้วมไป
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อน
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนอันนั้นที่พึ่งทางใจเลยนะ
ทิ้งไปแล้ว มึงไปคุยมาดิเอ้ยหายไปไหนอันนึงอะกางเขนอะ
ชิวหยิบ
อ๋อโอเคอยู่นี่ โยนทิ้งไปอันนึงแล้วกางเขนอยู่ในส้วม
เอ้ยเอาอีกแล้ว
ที่พึ่งทางใจเลยนะ
-11 องศาเทอร์โมมิเตอร์กูก็ทิ้งด้วยอ่ะ
เดี๋ยว
แต่แม่งเมื่อกี้แม่งปิดประตูแห่กูเลยอะ
-11 ขนาดนี้
โดนปิดประตูแห่ว่ะไอ้ตอง
มึงทิ้งหมดแล้ว ออกมาแล้วเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเอาละ
เอาแล้วไอ้เหี้ย
ล่าแล้ว
ไหนอะ
5 ขีด5 ขีด5 ขีด5
ยัง
ขีด
เมื่อกี้กระพริบเมื่อกี้กระพริบ
กูว่าติดกางเขนแล้วล่ะ
ไม่ล่า
น่าจะติดกางเขน
กูว่ากางเขนติดแล้วล่ะ ไม่ต้องกลัวมันบัญชีกลัวกางเขนมาก
เอาก็เคนหายไปไหนอันนึงอะ
แล้วเบย์แม่งไอเบย์มันเอาไปโยนทิ้งส้วมอันหนึ่ง
เบย์หยิบทิ้งส้วมไปแล้ว
ซูซานโรบินสัน Are you here?
อุ้ย
Are you
เล่นลูกบิดด้วย โอ้โหย
ซูซานโรบินสัน Give me an autograph เซ็นให้กูหน่อย ขอลายเซ็นลายเซ็น <laughs> ไม่ออกมาวะออกมาดิ ซูซาน
ไอเบย์ก็ไม่เปิด
เนี่ยเล่นอีกแล้วเล่นอีกแล้ว
ขนของเอาอะไรมาทิ้งส้วมให้หมดเลยเนี่ยไปฉาย UV ก็ทิ้งด้วยอ่ะ ซูซานโรบินสันสัน
ว่าอยู่ในห้องน้ำว่ะ
อยู่ในห้องน้ำแหละชัวร์ ซูซาน
ซูซานออกมาเลยเหอะกูจะหมดของโยนแล้ว
ขยะเต็ม
จะหมดบ้านแล้วเฮ้ย
ทิ้งส้วมหมดเลย
เอาหมดแล้ว
ไม่ออกมาดิวะ เอ้ยกระพริบกระพริบ
เฮ้ยเดี๋ยว
5 ขีดโอ้ยเสียงตีนเสียงตีนเสียงตีน
โยนเทียนเล่นเหรอ
เสียงตีนรัวๆเลยว่ะ เสียงตีนรัวๆเลย
มันจะออกแล้วมันจะออกแล้ว5 ขีดละ
เสียงตีนรัวๆเลย
จะเอาละไปเลย
เฮ้ยตีนที่พื้นที่พื้น มีรอยตีนที่พื้นเรืองแสง
ไอ้กางเขนไปไหนอ่ะ
ไหนวะ
มันเขียนอยู่กันเขียนอยู่
กางเขนอยู่ที่ห้องน้ำอยู่ในส้วมอันนึง
สุสานเอาแน่สุสานเอาแน่
กางเขนอยู่ในส้วมอันนึง
สุสานบอกกูเอาแน่พวกมึงเนี่ยเตรียมตัว
ซูซานโรบินสัน come out now kill us please please
ไอชิ วขึ้นเตียงเร็วมาก
fuck you ซูซานซูซาน
เบย์ อยู่ข้างล่างคนเดียวไม่เป็นไร
stupid ghost ghost เย้ยขึ้นด้วยขึ้นด้วย เหี้ย ซูซานบัญชีชี Are you บัญชีบัญชี
Banshee come on
Are you บัญชีบัญชี
yes yes
Are you การเงินเงิน Are you บริหารธุรกิจธุรกิจ
มาทุกวิไลไอ้มาทุกคันพนะ
sure
มา
เลยนะ
มึงมา
ทุกคณะ
ทุกคณะเลยนะเนี่ย
Are you คณะมูกรับมูกรับงอปิดประตูเอง
ไอ้
ประตูเซเว่นหรือไงวะ ประตูออโต้เฮ้ยมันดันประตูรัวๆเลยวะ
กูเลื่อน ใครกดประตูวะเนี่ย
กูไม่ได้กด
ไม่ได้โกรธมันดัน
เมื่อกี้มันเด้งเองจริงเราอยู่นี่กันสี่คนเลย ซูซานซูซาน
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย5 ขีดว่ะเพื่อนของจริงมึงว่ามึงแกล้ง
ไอตัวนี้ดุเว้ย แต่ไม่ออกไม่ออกเป็นไกลอยาก โดนกางเขนสะกดแหละดูออก
เอาก็เขียนออกแล้ว
ซูซานโรบินสันอีกแล้วดูเว้ย
มันปีกอะปีกอะ
เล่นประตูอีกแล้ว
โอ้
ไอชิวเออ
ซูซานโรบินสันโรบินสัน
เปิด อย่าให้มันปิดอย่าให้มันปิดเอ้ย
เอากางเขนโยนยัดห้องน้ำไปอีกอันหนึ่งปะ
เชี่ย
ไม่มันออกมาแล้วค่อยโยนดีกว่าเบ
ไม่มีประโยชน์กางเขนเขาให้วาง
ชิวไปนั่งห้องน้ำดิชิว
มึงไปโยนเป็นธรณี
เอ้ย
มากูเอง
มองไม่เห็น
โอ้ต้องให้ต้องเย้ย
เอ้ย
ต้องให้ถึงมืออาจารย์
เดี๋ยวไปเปิดให้เบ้แป๊บนึงอึ๊บ เอาไป
ไป เย้ยเข้าไปในตู้อีกนะ
เฮ้ย
เปิดไว้เปิดไว้
ใครแง้มใครแง้ม
ซูซานโรบินสันโรบินสัน ซูซานโรบินสันสัน There's your กางเขนกางเขน Give me a sign Give me a blow job blow job. Give me a cum shot cum shot. ไม่มีเลย Give me a cream pie cream pie.
เหี้ย
โอ้โห
มันชอบดีดประตูจังว่าไม่มีมุกอื่นแล้วเหรอ Is that all you got Susan?
ไปเปิ
Susan?
ไอชิวไปเอากระเขียนมาดิ
ดประตูชิวไปเอากางเขนมาชิว แง้มแง้มเข้าไปที่คนดิ
ออกมาสักทีวะ
ไปเอากระเขียนนะเอา
โอ้โหปิดใส่หน้ากูอีกอีอ่ะ
เอากูเปิดให้อยู่เร็วๆ กูดันอยู่เอามา
โน๊ตไปไหนโน๊ตเงียบจังนะ
เรียกมันเรียกมันเรียกมันออกมาเรียกมันออกมา
สองมือกูไปอยู่บนเตียงไหม
เรียกเลยเรียกเลยเรียกเลยน็อตเดินหาของโยนอยู่น็อตเดินหาของโยนอยู่
ซูซานโรบินสันซูซานโรบินสันซูซานโรบินสัน
มาเถอะมา
ซูซาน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 
ซูซานซูซานซูซาน
ซูซาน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  มันไม่ออกวะ
อีมัน easy
โอ้ยไม่ผีกระจอกจังเลยไม่โผล่เป็นตัว
มันก็เปิดปิดเปิดปิดประตูเล่นอยู่เนี่ยกูอยู่กับไอ้ต๋องเนี่ย
โอ้กระจอกจริงๆเลย
เออ
ซูซานโรบินสันโรบินสันเฮ้ยแต่ quest ผ่านหมดแล้วนะ
อ๋อ
quest ผ่านหมดแล้วมาออกมาออกมา
กลับบ้านร่ำรวยเลยเนี่ย
มันเป็นบัญชีคงไม่ได้เห็นปรากฏตัวหรอกถ้าเห็นคือต้องตายอ่ะ ต้องเอากางเขนออก
ก็เอาตอนเอาออกมันก็ไม่เห็นเป็นไร
ลองดูไหมล่ะ
ก็กลัวออกแล้วเมื่อกี้
ก็มันล่าไปแล้วไง
มัน
มึงเอา
มันล่า
ล่าแล้วมันติดกางเขน
ออกก่อนมันจะล่าเนี่ย เดี๋ยวรู้เรื่องเลย
มาผ่านหมดแล้ว
อ๋อมันอยู่ในโถส้วมอะไรเบกูอ่ะ
ไปกลับแล้วนะ
เขียนอยู่ในส้วม อ่ะไป
มันตายคาส้วมท้องเสีย
กูว่าอยู่ในส้วมอะไร
ขี้แตกตาย
จะโดนมันท้องเสียตาย
บัญชีว่ะ แม่งไม่ออกเป็นตัวโหอดเห็นเลยแต่ quest ครบนะใช้ได้ใช้ได้
ไม่มันเลยไม่มันเลย
195ก็โอเค104แล้วเฮ้ยเวลไอ้โน้ตเลเวล101แล้วเว้ย
ใช่
ทำไมเบม
ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ